สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิตรนุช อำรุงพนม เลขที่ 20 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทินีถวันการทรเลขที่ 11 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโจทย์เรื่องจำนวนเชิงซ้อน โดยโจทย์ที่เราเลือกมาคือการลบจำนวนเชิงซ้อนค่ะ
ค่ะ โจทย์ที่เรายกมานะคะก็คือ2ลบ 3i ลบ4ลบ i วิธีทำของเรานะคะ อย่างแรกก็คือเราจะหาตัวผกผันของการบวกของ4ลบ i ค่ะ ดังนั้นจึงได้ว่าจำนวนเชิงซ้อน2ลบ 3i ลบ4ลบ i จะได้เท่ากับ2ลบ 3i บวกลบ4ลบ i ค่ะ
เมื่อนำมาบวกกันนะคะ จะได้2ลบ4บวกลบ3บวก 1i คิดเลขออกมานะคะ จะมีค่าเท่ากับลบ2ลบ 2i ค่ะ สรุปนะคะ2ลบ 3i ลบ4ลบ i มีค่าเท่ากับลบ2ลบ 2i ค่ะ
ค่ะสำหรับการนำเสนอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ